สวัสดีครับ ก็เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายสำหรับการลุ้นรับตำนานฟรีเนาะ โดยสัปดาห์นี้ก็จะเป็นให้ใช้ผู้เล่นสเปนลาลิก้านะลาลิก้าสเปน ยิงในบอทรูปวันบิสก้า อ่า ถ้าใครยังไม่ได้ทำไออะไรนะ ลีกอิตาลีก็ไปทำก็ยิงใน quest เดียวกันนี่แหละตัวละห้าลูก อ่ะ เสร็จเรียบร้อย พอเสร็จปั๊บก็จะได้ quest ตรงเนี้ยหกอันละ เพราะอย่างละสามสามเป็นหกเนาะ แล้วก็มายิงในโหมดนี้ bot legend ยิงสองครั้งสองตา แล้วก็มันนับกี่ลูก มันนับเป็นลูกเนี่ย ก็ยิงให้ถึงเก้าลูก อ่า หรือไม่ก็ไปเล่นโหมด Golden Goal อ่า แล้วสุดท้ายก็โหมดลีกนะฮะ ยิงให้ได้สูงสุด สิบแปด ประตูก็จะผ่าน quest ทั้งหมด แล้วถ้าได้ตำนานตัวอะไรก็อย่าลืมมาโม้ให้กันฟังด้วยนะครับ ส่วนอีเวนต์ในส่วนอื่นๆของเกมนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นอันนี้กันล่ะ รูปไอ้เนี่ย สเปนเนี่ย ได้สุ่มฟรีกับอัน bot legend เนี่ย เล่นแล้วก็จะได้สุ่มฟรีอีกหนึ่งรอบนะ โอ้โห เท่ากับว่าได้สุ่มฟรีตั้งสามรอบนะ เพราะว่ามันจะให้การ์ดสุ่มฟรีของเลวานมาตอนแรกใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใครที่ขี้เกียจเข้ามาเล่นอย่าลืมเข้ามาเล่นครับ มีเวลา ยี่สิบ วันในการรับตำนานฟรี stat ตันตั้ง เก้าสิบสอง โกเม็กซิโกนะครับ ตัวนี้ก็จะดังตอนช่วงบอลโลกนะ สองพันสิบแปด นี่ดังมาก สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็มีประมาณนี้ฮะ ไอ้พวกนี้ก็เป็น quest ยิบย่อยทั่วไปรับตัวตัวธรรมดาเนาะ base player เปิดได้ base player ของอันนี้ก็เป็นการ์ด up skill อ่า อันนี้ก็เป็นการ์ด training เนาะ อันนี้ก็เล่นกับคนนะฮะ รับห้าสิบทอง ใครยังไม่ได้เก็บก็มาเก็บนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก มีเท่านี้จริงๆ ถ้าสงสัยในส่วนไหน หรือถ้ายังทำติดตรงไหนก็แจ้งได้นะครับ เดี๋ยวช่วยกันแก้ปัญหาเนาะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ สวัสดี